วันนี้ผมไม่ได้เชิญทุกท่านให้มากระชับอำนาจให้กับผม ผมมาขอแรงจากทุกท่านให้ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มาช่วยกันทำการค้าทาสในยุคใหม่ หมดไปจากประเทศไทยด้วยกันครับ พี่น้องร่วมชาติเราจำนวนมากมีความทุกข์ ถูกพรากอิสรภาพในการใช้ชีวิต เพราะมีหนี้สิน จองจำพวกเขาอยู่ พวกท่านในฐานะข้าราชการฝ่ายปกครองที่ทำหน้าที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข และเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผมเชื่อมั่นว่า พวกท่านสามารถช่วยพี่น้องประชาชน ให้มีอิสรภาพต่อชีวิตสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับพวกเขาได้ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี จำเป็นต้องขอพึ่งพาความรู้ความสามารถของจากพวกท่านทุกคน ช่วยพี่น้องประชาชน ของเราเป็นอิสระ หลุดพ้นพันธนาการจากหนี้นอกระบบนี้ ทุกท่านคงทราบดีอยู่ว่า รัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งพวกเราทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน แก้ไขปัญหาหนี้ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากการเรียกเก็บดอกเบี้ยที่ สูงเกินความเป็นธรรม การทวงหนี้ที่มีลักษณะคุกคาม ข่มขู่หรือใช้กำลังประทุษร้าย ส่งผลต่อการใช้ชีวิต และความสงบเรียบร้อยของสังคม เรื่องนี้ ผมได้แถลงนโยบายที่ทำเนียบรัฐบาลไปแล้วเมื่อวันที่ 28 เดือนที่แล้ว และครม.ก็มีคำสั่ง เมื่อวันจันทร์ที่แล้วระหว่างที่เราไปทำครม.สัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพูให้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการขับเคลื่อน และประสานงานร่วมกัน เพื่อหาแนวทาง แก้ไขปัญหานี้ไปในทิศทางเดียวกัน ในวันนี้ มีผู้บริหารระดับสูงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศ มาร่วมกันณที่นี้ ผมจึงอยากให้ท่านได้รับรู้ และทำความเข้าใจตรงกันว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เป็นวาระสำคัญของชาติจริงๆนี่ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาเพื่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลของผม หรือของหน่วยงานของท่าน แต่นี่คือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับประชาชน ให้สามารถพลิกฟื้นกลับมาใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องหวาดระแวง และ คืนรอยยิ้ม สู่ใบหน้า ของพี่น้องประชาชนทุกคน สำหรับกระบวนการเกี่ยวข้องการร้องเรียน ผมคงต้องขอพูดถึงการลงทะเบียนที่เป็นจุดเริ่มต้น ของกระบวนการทั้งหมด ที่ประชาชนจะได้เข้ามาสัมผัสกับพวกท่าน มาเล่าให้ฟังถึงความเดือดร้อนของพวกเขา วันนี้เราทำจะต่างจากที่เราเคยทำมาในอดีต เราได้บูรณาการ ช่องทางหลากหลายเพื่อให้พี่น้องประชาชน เลือก เข้าไปในช่องทางที่พวกเขาสะดวก และเชื่อว่ามีความปลอดภัย ช่องทางแรก ทุกท่านทราบดีว่ากระทรวงมหาดไทยได้เปิดให้มีการลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบ ผ่านศูนย์ดำรงธรรม ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ รวมถึงเบอร์ติดต่อ 1567 ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ถึงวันนี้มีลูกหนี้มาลงทะเบียนแล้วกว่า 70,000 ราย รวมยอดหนี้นอกระบบเกือบ 4,000 ล้านบาท นอกจากนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีศูนย์ป้องกันการปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบสายด่วน 1599 และประชาชนสามารถเข้าถึง โรงพักใกล้บ้านได้เพื่อแจ้งเหตุ ในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีมีศูนย์ รับเรื่องราวร้องทุกข์สายด่วน 1111 ที่ประชาชนทั่วประเทศสามารถร้องเรียน ความเดือดร้อนปัญหาหนี้นอกระบบได้ เมื่อเรื่อง ร้องเรียนแล้วข้อมูลของประชาชนจะมีการประสานเชื่อมโยง ฐานข้อมูลทุกช่องทางเข้ามาด้วยกัน เพื่อไม่ให้เกิดความซับซ้อนได้รับการดูแลไม่ตกหล่นและเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่มีการบิดเบียน ประชาชนที่ลงทะเบียนก็จะได้รับ reference number ในทุกกรณีเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ประชาชนที่ลงทะเบียน <coughs> สามารถติดตามความคืบหน้าหรือสถานการณ์การดำเนินการที่ร้องเรียนไว้บนเว็บไซต์ของภาครัฐ ได้ตลอดเวลา ทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนั้น ทั้งในการเปิดช่องทางที่ศูนย์ดำรงธรรม ทั้งที่อำเภอและเบอร์ 1567 สำนักงานตำรวจแห่งชาติเบอร์ 1599 หรือที่โรงพักใกล้บ้าน และศูนย์ ร้องทุกข์สายด่วนสำนักนายกรัฐมนตรี 1111 จะทำให้ประชาชนสามารถเลือกช่องทางที่ตนเองรู้สึกปลอดภัยไม่ต้องกลัวผู้มีอิทธิพลรวมถึงสามารถเดินไปร้องเรียนข้ามเขตข้ามอำเภอก็ได้ ผมขอให้ทุกท่านร่วมกันเป็นกระบอกเสียงช่วยกันสื่อสารเชื้อเชิญให้ประชาชนที่มีความเดือดร้อนเข้ามาลงทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นการทวงหนี้จากแก๊งหมวกกันน็อก เว็บไซต์ให้กู้เงินออนไลน์ หรือเจ้าหนี้นอกระบบในรูปแบบอื่นๆ ทุกการสื่อสารของพวกท่าน ล้วนเป็นกำลังสำคัญที่จะทำการแก้ไขหนี้นอกระบบ ให้ประสบความสำเร็จครับ หลังจากที่เรื่องร้องเรียนเข้ามาในระบบแล้ว ส่วนกลางจะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดประเภทเรื่องที่ร้องเรียนก่อนส่งไปให้แต่ละพื้นที่ดำเนินการต่อ ซึ่งถ้าพบว่ากรณีที่องค์ <coughs> ประกอบความผิดครบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่มีอำนาจสามารถดำเนินการจับกุม และดำเนินการได้ทันที ย้ำนะครับถ้าองค์ประกอบความผิดครบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด ไม่มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด แต่ผมเชื่อว่าในหลายๆครั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ก็ยังพร้อมที่จะประนีประนอมได้ ก็ขอเชิญให้เข้ามาไกล่เกลี่ยกันเข้ามาร่วมกันหาทางออกอย่างสันติวิธี และถูกต้องตามกฎหมาย จัดทำเป็นสัญญาประนีประนอมต่อกัน ตามฟอร์มที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้จัดเตรียมไว้ และกำหนดอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลา และงวดผ่อนชำระหนี้ ที่เหมาะสมกับศักยภาพของการชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ละรายซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับลูกหนี้และเจ้าหนี้ทุกคนครับ การดำเนินงานทั้งหมดรับเรื่องนี้รัฐบาลจะมีการติดตามผลโดยสำนักนายกรัฐมนตรี 1111 จะทำการติดตามผล follow up เพื่อดูว่าทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้สามารถดำเนินการตามข้อตกลงที่ทำไว้ ได้หรือไม่ และหากยังพบปัญหา ไม่สามารถดำเนินการสัญญาใหม่ได้ก็จะเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้เข้ามาร่วมแก้ไขข้อตกลงให้เหมาะสมกันอีกครั้ง หรือถ้าภายหลัง พบว่ายังมีการข่มขู่หรือเจ้าหนี้ไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญาไกล่เกลี่ยจนเป็นเหตุให้ลูกหนี้เดือดร้อนพนักงานฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องร่วมกันบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป ประชาชนก็สามารถติดตาม ผลการดำเนินการไกล่เกลี่ยได้5ช่องทางตั้งแต่ศูนย์ดำรงธรรมหรือเบอร์1567หรือเว็บไซต์ หรือเบอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ1599เบอร์สำนักนายก1111กระบวนการทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์ลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ในการใช้สิทธิ์อื่นๆตามกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมอื่นๆนะครับ แต่ผมขอย้ำว่ากระบวนการที่เจ้าหนี้และลูกหนี้ร่วมกันสมัครใจเข้ามาเพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยทางรัฐยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือทั้งในการไกล่เกลี่ย การให้การแนะนำ และการให้ความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินของรัฐ ผมเข้าใจดีว่าในหลายครั้ง ลูกหนี้ตั้งใจจะฟื้นฟูศักยภาพและต้องการช่องทางทางแหล่งเงินอื่นๆนอกจากแหล่งเจ้าหนี้ที่กล่าวไป กระทรวงการคลังและสถาบันการเงินของรัฐก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้ตามโครงการที่ได้จัดเตรียมไว้ ท่านจะเห็นได้ว่าขั้นตอนที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ของพี่น้องประชาชน ที่ตกเป็นทาสของหนี้นอกระบบ ผมขอให้ทุกท่านศึกษาและทำความเข้าใจกับกระบวนการปฏิบัติงาน ซึ่งจะเป็นมาตรฐานในการทำงานให้ส่องแท้ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนตั้งแต่รับเรื่องการช่วยเหลือการไกล่เกลี่ยการบังคับทางกฎหมายและอื่นๆผมขอให้ทั้งเจ้าหน้าที่มหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการคลัง ร่วมกันศึกษาในรายละเอียดของกันและกัน ทำให้เข้าใจถึง หน้าที่ความรับผิดชอบ ของทุกภาคส่วน เพื่อทำงานได้อย่างไม่ซ้ำซ้อน บูรณาการได้จากทุกฝ่าย หนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน ซึ่งอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่เพียงพอ ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างครบวงจร วันนี้ผมขอให้ทุกท่านทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองหรือกระทรวงการคลังให้ใช้อำนาจอย่างถูกต้องตามที่พวกท่านถืออยู่ตามกฎหมาย ทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในขณะที่ท่านก็สามารถปฏิบัติราชการ ในหน้าที่ของท่านด้วยความสบายใจ ขั้นตอนที่ผมกล่าวไปนั้นเป็นขั้นตอนมาตรฐาน ที่ผมมั่นใจว่าทุกท่านในที่นี้มีความสามารถในการปฏิบัติตามได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ในส่วนที่สำคัญและผมอยากจะลงรายละเอียดให้มากขึ้นคือขั้นตอนที่ผมเข้าใจว่าในการปฏิบัติการมีการท้าทายเป็นอย่างยิ่งได้แก่การไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาท ขั้นตอนนี้ เป็นทั้งศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณ การคิดดอกเบี้ยหนี้สิน และเป็นทั้งศิลปะ ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ ปัญหาที่ท่านอาจจะพบคือการที่เจ้าหนี้กับลูกหนี้ไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย ท่านอาจจะต้องออกไปพบ ไปพูดคุยเชื้อเชิญ ซึ่งเป็นมาตรการที่ผมเรียกว่าไม้อ่อน เพื่อให้พวกเขาสมัครใจเข้าสู่กระบวนการ และในหลายๆ ครั้งท่านอาจจะต้องเป็นผู้ใช้อำนาจตามกฎหมายในการบังคับ ซึ่งเป็นไม้แข็งในการที่ให้เจ้าหนี้หรือลูกหนี้เข้าสู่ระบบ ผมขอให้ทุกท่านไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอย ไม่หยุดช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในกรณีที่พวกเขาไม่สมัครใจเข้าสู่กระบวนการ ซึ่งผมขอมุ่งเป้าไปที่กลุ่มเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ที่มีพฤติการ กระทำผิดกฎหมาย สร้างความเดือดร้อนนานาชนิด ต้องแก้ปัญหาให้ได้ อย่าปล่อยผ่านไป ท่านต้องนำความรู้ด้านการประนีประนอมที่ต้องระบุรายละเอียดเจ้าหนี้ลูกหนี้ให้ชัดเจน กำหนดลูกหนี้การคิดอัตราดอกเบี้ยการยกเลิกการเพิกถอนสัญญาที่ไม่เป็นธรรมและเงื่อนไขอื่นๆในการบังคับคดีหรือใช้สิทธิตามศาลโดยถูกต้องตามกฎหมาย ขอฝากให้ท่านใช้ศาสตร์และศิลป์อย่างตรงไปตรงมาในการดำเนินการขั้นนี้นะครับ เรื่องถัดไปที่สำคัญ การทำงานของเราจะต้องมีเป้าหมายนะครับ ผมขอประกาศเป้าหมายว่าหนี้นอกระบบจะต้องได้รับการจัดการโดยเด็ดขาด ทั้งฝ่ายปกครองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องกำหนด ตัวชี้วัดหรือ KPI ที่เหมาะสมกรอบเวลาไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ซึ่งผมขอหลักการกว้างๆให้ท่านดังนี้ ท่านจะต้องไม่ตั้งเป้าที่ง่ายเกินไปจนไม่สามารถวัดผลอะไรได้ และไม่ยากเกินไปจนเป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติงาน รู้สึกไม่อยากทำ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านควรจะต้องกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการเพื่อการจับกุมเพื่อดำเนินการให้เร็วที่สุดและระยะเวลาในการทำสำนวนการสอบสวน ทางกระทรวงมหาดไทยฝ่ายปกครองก็ควรกำหนดสัดส่วนเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและเรื่องที่เจ้าหนี้ลูกหนี้ทำสัญญาร่วมกันประนีประนอมให้สำเร็จ กำหนดระยะเวลาในการดำเนินการแต่ละขั้นตอนทั้งในขั้นรับเรื่องร้องเรียน ถึงการเข้าสู่ระบบกระบวนการไกล่เกลี่ย และการทำสัญญาประนีประนอมไว้ให้ชัดไม่นานจนเกินไป อย่างที่กล่าวไป กรอบข้างต้นเป็นกรอบกว้างๆที่ผู้บริหารจะต้องช่วยกันนำไปย่อยเป็นเป้าเล็กๆเพื่อให้เป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ และคอยปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อปัญหาหนี้นอกระบบ ก็จะลดน้อยลงไปทันที สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ให้เป็นผลชัดเจนมากกว่าในครั้งใดๆที่ผ่านมา ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ประชาชนเฝ้ารอ ว่าหน่วยงาน จะสามารถแก้ไขหนี้สินให้คลี่คลายลงไปได้ ผมขอย้ำให้ทุกท่าน ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ ผมเข้าใจว่าพวกท่านมีงานหลายด้านหลายมิติ ผมอยากให้ท่านรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของท่านด้วยการทำให้ประชาชน และรับใช้ประชาชนมากขึ้น และผมตระหนักดีว่าภารกิจครั้งนี้แม้จะเป็นเรื่องที่หนักและเหนื่อย ในบางเหตุการณ์ อาจจะต้องมีการเสี่ยงภัย เกิดอันตรายขึ้นได้กับทั้งผู้ปฏิบัติงาน หรือผู้ได้รับความเดือดร้อน แต่หากทุกท่านได้เข้าเหลือ แต่ <coughs> หากทุกท่านได้เข้าช่วยเหลือประชาชนแม้เพียงคนคนเดียวได้ให้เขาได้พ้นจากทุกข์มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งญาติลูกหลานของเขาให้หลุดพ้นจากพันธนาการหนี้สินที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ได้ ท่านควรจะมีความสุขมากๆนะครับ เป็น change for good สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม ให้กับพี่น้องประชาชน สำหรับผมนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สมเกียรติและศักดิ์ศรีของท่านในฐานะข้าราชการผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุข และผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ขอบคุณครับ